อันนี้พัดลมตัวนี้มีปัญหานะครับ เปิดไปแล้วมัน ออกตัวช้า นะครับ กดไปแล้วนะครับ ไม่วิ่งเลย เกียร์สอง ออกตัวช้านะครับ แล้วก็หมุน ไม่แรง เกียร์สาม ก็ยังไม่ค่อยแรง หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวนี้ครับเขาเรียกว่าตัว capacitor นะครับ อันนี้ลองต่อง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาเชื่อมบัตรกรีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ไม่กี่บาทเองนะครับ10 บาท 20 บาทประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะไวแค่ไหน การออกตัวมันจะเป็นยังไง อันนี้เกียร์หนึ่งนะฮะ โอ้ เห็นไหมฮะ คือมันสามารถสตาร์ตตัวเองได้ด้วยนะ นี่ เกียร์สามโอ้ โอเคครับ นี่เป็นการ เพิ่มแรงออกตัวแล้วก็เพิ่มความเร็วของพัดลมเก่านะครับ ถ้าพัดลมของเรามันรู้สึกว่าเปิดไปนานๆแล้วใช้ไปนานๆรู้สึกว่ามันเริ่มอืดนะครับ ไม่ยากครับไม่ต้องขายทิ้งนะฮะแค่เนี่ยครับเปลี่ยนตัวนี้ครับ capacitor แค่นี้เองนะครับ ก็จะได้เหมือนพัดลมใหม่เลยนะโอเค พบกับ Billy D.I.Y. สวัสดีครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ นี่เกียร์หนึ่งสตาร์ท ออกตัวแรง นี่พรีเซนเตอร์ ไง